เจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช ปกเกตเขตคามสยามสมัย สมัญญนามสยามยศปรากฏไกล กรมขุนสุโขทัยธรรมราชา
13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2436 เรือรบฝรั่งเศส3ลำแล่นผ่านปากน้ำเจ้าพระยา ทหารในป้อมพระจุลจอมเกล้าเริ่มยิงเตือน แต่เรือรบฝรั่งเศสยังคงแล่นต่อเข้ามาและเริ่มยิงตอบโต้ ในที่สุดเรือรบฝรั่งเศส2ลำก็ฝ่าแนวป้องกันได้สำเร็จ เข้ามาจอดทอดสมออยู่หน้าสถานทูตฝรั่งเศสห่างจากพระบรมมหาราชวังไปไม่ไกลนัก และกดดันเรียกร้องให้สยามจ่ายค่าเสียหายจากการปะทะกัน เป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตการณ์ปากน้ำหรือวิกฤตการณ์รศ. 112 ข้อพิพาทระหว่างสยามกับฝรั่งเศสซึ่งนำไปสู่การสูญเสียดินแดนอินโดจีนเหตุการณ์สำคัญครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทย8 พฤศจิกายนปีเดียวกันนั้นสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีพระอัครราชเทวีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระประสูติการพระราชโอรสพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช เป็นพระราชโอรสพระองค์สุดท้องมีพระนามเรียกอย่างลำลองว่าทูลกระหม่อมเอียดน้อยหรือทูลกระหม่อมฟ้าน้อย เจ้าฟ้าชายพระองค์น้อยทรงมีพระพลานามัยไม่แข็งแรงนักทรงเจริญพระชนระหว่างสยามต้องเผชิญกับกระแสล่าอาณานิคมของตะวันตกซึ่งกำลังถาโถมอย่างรุนแรง อาจกล่าวได้ว่าวิกฤตการณ์ครั้งนั้นมีผลให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวต้องเร่งพัฒนาสยามให้ก้าวหน้าปฏิรูปการปกครองอย่างต่อเนื่องดำเนินพระบรมราชวิเทโสบายอย่างรัดกุมรวมทั้งยังส่งผลต่อการอภิบาลและแนวพระราชดำริทางการศึกษาของพระราชโอรสทุกพระองค์ในภายหลัง
เจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช ปกเกตเขตคามสยามสมัย สมัญญนามสยามยศปรากฏไกล กรมขุนสุโขทัยธรรมราชา
เมื่อสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชทรงเจริญพระชนได้6 พรรษาทรงเข้าศึกษาในโรงเรียนราชกุมารซึ่งสมเด็จพระบรมชนกนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อตั้งขึ้นในบริเวณพระบรมมหาราชวังเพื่อเป็นสถานศึกษาสำหรับเจ้านายเล็กๆ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเลือกครูไทยผู้มีความสามารถมาถวายพระอักษรควบคู่กับครูชาวยุโรปอันเป็นแนวพระราชดำริที่สืบทอดมาตั้งแต่รัชกาลก่อน จากนั้นไม่นานโปรดให้ทรงเป็นนักเรียนนายร้อยพิเศษในคเดตสกูลซึ่งต่อมาพัฒนาเป็นโรงเรียนทหารสรานรมโรงเรียนสอนวิชาทหารบกจนกระทั่งเป็นโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าในที่สุด ท่ามกลางสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงที่ชาติตะวันตกมุ่งขยายอำนาจสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงตระหนักถึงความจำเป็นของการศึกษาวิทยาการของโลกยุคใหม่เพื่อปรับเปลี่ยนสยามให้สอดคล้องทัดเทียมกับโลกตะวันตกในหลายด้าน มีพระราชดำริที่จะส่งพระราชโอรสที่เจริญพระชนจนผ่านพระราชพิธีโสกันแล้วไปทรงศึกษาวิชาการอันทันสมัยต่างๆจากหลายประเทศในทวีปยุโรปเพื่อให้เป็นกำลังสำคัญในการปฏิรูปสยามให้ทันสมัยในเวลาข้างหน้า เมื่อสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชทรงโสกันแล้วจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จไปทรงศึกษาณทวีปยุโรปเช่นเดียวกับพระเชษฐา โดยในระยะแรกที่เสด็จถึงยุโรปนั้นเป็นช่วงฤดูร้อนทรงศึกษาวิชาการต่างๆที่ฝรั่งเศสเพื่อเป็นพื้นฐานในการที่จะเสด็จไปทรงศึกษาณประเทศอังกฤษต่อไป
เจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช ปกเกตเขตคามสยามสมัย สมัญญนามสยามยศปรากฏไกล กรมขุนสุโขทัยธรรมราชา
ตามธรรมเนียมดั้งเดิมของคนไทยที่นิยมให้เด็กชายหญิงไว้ผมเป็นหย่อมบนศีรษะเพื่อให้เป็นที่อยู่ของขวัญทำให้เด็กแข็งแรงเลี้ยงง่ายและจัดการโกนจุกตามธรรมเนียมในศาสนาพราหมณ์ สำหรับเด็กหญิงมักจัดการโกนจุกเมื่ออายุ 11 ปี ส่วนเด็กชายนั้นอยู่ในราว 11-13 ปีเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านจากวัยเด็กสู่การเริ่มต้นเป็นผู้ใหญ่ สำหรับพระบรมวงศานุวงศ์ก็ยึดถือปฏิบัติเช่นกัน เดือนมีนาคมพุทธศักราช 2448 สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชเจริญพระชนมายุได้ 12 พรรษา สมเด็จพระบรมชนกนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชพิธีโสกันตามโบราณราชประเพณีพร้อมกับพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภช เป็นธรรมเนียมว่าพระบรมวงศ์ชั้นเจ้าฟ้าเมื่อโสกันแล้วจะเฉลิมพระเกียรติยศเป็นเจ้าฟ้าต่างกรมหรือที่เรียกกันว่าทรงกรมซึ่งเท่ากับการรับรองว่าเป็นผู้ใหญ่ ในรัชกาลก่อนๆนั้นนิยมพระราชทานพระนามทรงกรมที่มีความหมายในทางมงคลนาม แต่ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นทรงมีพระราชนิยมในการตั้งนามกรมของพระราชโอรสธิดาเป็นชื่อเมืองสำคัญในพระราชอาณาจักรตามแบบอังกฤษ สำหรับสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชเมื่อโสกันแล้วได้พระราชทานพระสุพรรณบัตรเฉลิมพระนาม สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมขุนสุโขทัยธรรมราชา
ศึกษาณสหราชอาณาจักร ทรงรู้หลักครรลองครองยศถา ทรงครองธรรมมีน้ำใจนักกีฬา ทรงรู้ค่ารู้สมัยครองใจคน
ด้วยพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่จะส่งพระราชโอรสเสด็จไปศึกษายังทวีปยุโรปเพื่อให้นำความรู้กลับมาพัฒนาสยามก้าวหน้าทัดเทียมนานาประเทศในห้วงเวลาที่สยามกำลังเผชิญกับการแผ่อิทธิพลของประเทศมหาอำนาจ เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2449 สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมขุนสุโขทัยธรรมราชาพระราชโอรสองค์เล็กได้เสด็จไปทรงศึกษาต่อณประเทศอังกฤษ ทรงสอบเข้าศึกษาในวิทยาลัยอีตันโรงเรียนประจำระดับมัธยมเก่าแก่และที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของอังกฤษที่ก่อตั้งโดยพระเจ้าเฮนรี่ที่ 6 แห่งอังกฤษ แม้จะทรงดำรงพระอิสริยยศเจ้าชายจากสยามแต่ที่นี่ทรงศึกษาและปฏิบัติพระองค์เช่นเดียวกับเด็กชายชาวอังกฤษทั่วไป ทรงศึกษาวิชาการควบคู่ไปกับทำกิจกรรมทั้งกีฬาดนตรีเพื่อให้มีพลานามัยสมบูรณ์มีน้ำใจนักกีฬามีบุคลิกภาพและมีรสนิยม
Well, Eton's philosophy, like many schools, but we are proud that we are quite good at it, is to try to bring out people's individual character. Every boy here has his own room from the first day he arrives, aged 13 years old. And we always believe that everybody has something, some skill, some talent, if we can find it.
ดร.แอนดรูว์ ไกเล่รองผู้อำนวยการวิทยาลัยอีตันได้ค้นคว้าและเรียบเรียงบทความกล่าวถึงพระราชจริยวัตรในช่วงเวลาที่ทรงศึกษาอยู่ที่นี่ไว้อย่างน่าสนใจว่า ทรงวางพระองค์ให้เป็นที่ยอมรับของผู้คนทรงชนะศึกอุปสรรคต่างๆได้ก็โดยการชนะใจคนด้วยพระเสน่ห์และการดำรงพระองค์อยู่ในทำนองคลองธรรมโดยแท้
ศึกษาณสหราชอาณาจักร ทรงรู้หลักครรลองครองยศถา ทรงครองธรรมมีน้ำใจนักกีฬา ทรงรู้ค่ารู้สมัยครองใจคน
ตลอดระยะเวลา 3 ปีในวิทยาลัยอีตัน อัครราชทูตไทยณกรุงปารีสพระอภิบาลได้ติดตามรายงานผลการศึกษาอย่างสม่ำเสมอว่าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมขุนสุโขทัยธรรมราชาทรงมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเป็นลำดับและสนใจวิชาดนตรีภาษาและประวัติศาสตร์เป็นพิเศษ ผลการศึกษาในภาคเรียนแรกทรงสอบได้ลำดับที่ 21 จากนักเรียน 27 คน และในปลายเทอมทรงทำคะแนนได้ 377 คะแนน
The academic standards now are very high, higher than they were in my day when I was a boy in the school, because so many people want to come here that it's quite competitive. But it's not only academics. We try to encourage people to find other skills. There's a lot of music, there's a lot of acting. We have quite a number of famous Etonian actors at the moment. There are politicians, of course, there is painters, so there are poets. We try to make them wide, and there's good sports people too.
ปีต่อมาการศึกษาของพระองค์เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมากคือ ทรงเอาพระทัยใส่ในภาษาฝรั่งเศสดีมาก พระอาจารย์ชมพระอัธยาศัยว่าเรียบร้อยน่ารัก ทรงเอาพระทัยใส่ในการศึกษามีไหวพริบและแม้จะไม่ทรงโปรดตอบคำถามมากนักแต่ก็ทรงตอบคำถามประวัติศาสตร์อังกฤษได้ดีมากและทรงเขียนเรียงความได้ถูกต้องเรียบร้อย นักเรียนอีตันทุกคนจะต้องเล่นกีฬาอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์และมีน้ำใจเป็นนักกีฬา ทรงเลือกกีฬาคริกเก็ต สควอช และทรงม้า ซึ่งปรากฏว่าทรงได้รับรางวัลขี่ม้าโลดโผนและครั้งหนึ่งทรงเข้าร่วมการแข่งเรือกันเชียงซึ่งเป็นกีฬาประเพณีของวิทยาลัย โดยทรงรับหน้าที่เป็นผู้ถือท้ายเรือให้แก่ทีม Novice Age ด้วย
ศึกษาณสหราชอาณาจักร ทรงรู้หลักครรลองครองยศถา ทรงครองธรรมมีน้ำใจนักกีฬา ทรงรู้ค่ารู้สมัยครองใจคน
วิทยาลัยอีตันเป็นโรงเรียนประจำที่นักเรียนต้องใช้ชีวิตร่วมกันและพำนักอยู่ที่โรงเรียน เวลานั้นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นชาวสยามคนแรกและคนเดียวที่เข้าศึกษาที่วิทยาลัยแห่งนี้ นาย J.H.M. แฮร์ผู้จัดการโรงเรียนมีรายงานถึงพระอุปนิสัยและพระจริยาวัตรของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมขุนสุโขทัยธรรมราชาไว้ว่า ระยะแรกไม่ทรงพระสำราญมากนักเนื่องจากไม่ทรงรู้จักใครกับทั้งมีสิ่งแปลกใหม่ให้ทรงเรียนรู้มาก
There was an old motto of the school 500 years ago, which was to say that the job of the schoolmaster is to find the individual talent of the child. And that is very much our philosophy now. So we try not to make people the same. We try to make people grow into their own skills and their own talents.
การเรียนในโรงเรียนประจำหรือที่คนไทยในยุคนั้นเรียกกันว่า Public School ยังช่วยให้เด็กๆรู้จักปรับตัวเพื่ออยู่ร่วมกับผู้อื่น และยิ่งไปกว่านั้นระบบการดูแลนักเรียนเป็นลำดับชั้นที่มีวินัยเคร่งครัดการส่งเสริมให้เล่นกีฬาเป็นทีมรู้จักเล่นในกติการู้แพ้รู้ชนะ เห็นประโยชน์ของส่วนใหญ่มีส่วนสำคัญในการปลูกฝังพื้นฐานการอยู่ร่วมกันในสังคมประชาธิปไตย นั่นอาจกล่าวได้ว่าระยะเวลา3 ปีที่วิทยาลัยอีตัน นับเป็นเวลาสำคัญของการหล่อหลอมเจ้าฟ้าชายจากสยามซึ่งทรงครองสิริราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ในเวลาต่อมา
ศึกษาณสหราชอาณาจักร ทรงรู้หลักครรลองครองยศถา ทรงครองธรรมมีน้ำใจนักกีฬา ทรงรู้ค่ารู้สมัยครองใจคน
หลักฐานที่แสดงถึงสายสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนชาวสยามคนแรกของโรงเรียน ผู้ที่ต่อมาทรงเป็นพระมหากษัตริย์กับวิทยาลัยอีตันยังคงแจ่มชัดแม้วันเวลาจะผ่านมาเนิ่นนาน พุทธศักราช 2471 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวในฐานะศิษย์เก่าพระราชทานพระราชทรัพย์ 2,000 ปอนด์เพื่อแสดงความขอบคุณและระลึกถึงวิทยาลัยอีตัน ผู้บริหารวิทยาลัยนำเงินจำนวนนั้นมาใช้ปรับปรุงพื้นที่ของวิทยาลัยและจัดสรรพื้นที่บริเวณหนึ่งให้เป็นอนุสรณ์ถวายพระเกียรติยศแด่พระมหากษัตริย์แห่งสยามและให้ชื่อว่า King of Siam's Garden หรือสวนแห่งกษัตริย์สยาม
Well, it was not, there were not the trees in the middle that you see behind me, the cherry trees, and they put a little bit of hedge here behind and new plants, cleared away sort of old shrubbery, shrubs, and had much more planting of more beautiful plants. So it's been done by a famous gardener who has won prizes for his gardens, who is an alumnus of the school as well, I'm glad to say. So it has more interesting plants and a better design now.
อีก 6 ปีต่อมาคือเมื่อพุทธศักราช 2477 ระหว่างเสด็จพระราชดำเนินไปรักษาพระเนตรที่อังกฤษ ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมสวนนี้พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี จนกระทั่งเมื่อพุทธศักราช 2540 ทางวิทยาลัยได้ปรับปรุงสวนนี้อีกครั้งหนึ่ง โดยคงรูปแบบโครงสร้างหลักให้เป็นเช่นเดียวกับเมื่อคราวที่พระมหากษัตริย์แห่งสยามเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมชม และยังคงรักษาสภาพนั้นมาจนปัจจุบัน
ศึกษาณสหราชอาณาจักร ทรงรู้หลักครรลองครองยศถา ทรงครองธรรมมีน้ำใจนักกีฬา ทรงรู้ค่ารู้สมัยครองใจคน
พุทธศักราช 2453 หลังจากสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชทรงสำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยอีตัน ทรงเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนนายร้อยทหารบกณเมืองวูลิช ซึ่งมีชื่อเสียงทางวิชาการทหารสมัยใหม่ สมดังพระราชประสงค์ในสมเด็จพระบรมชนกนาถที่จะให้พระราชโอรสทรงศึกษาวิชาทหารในต่างประเทศ ด้วยทรงเห็นว่าการเรียนวิชาทหารจะเหมาะสำหรับพระบรมวงศ์ชั้นเจ้าฟ้าที่จะทรงดำรงพระเกียรติยศเอาไว้ได้สมฐานะขัตติยะ ทรงเริ่มต้นศึกษาในปีถัดไป และทรงสำเร็จการศึกษาในพุทธศักราช 2456 รัฐบาลอังกฤษได้ถวายพระยศว่าที่นายร้อยตรี และจัดให้ทรงเข้าประจำการณหน่วยทหารปืนใหญ่ม้าหรือทหารปืนใหญ่เคลื่อนที่เร็ว เป็นต้นแบบของรถถังในปัจจุบันที่เมืองอันเดอร์ช็อต จนกระทั่งพุทธศักราช 2457 สงครามโลกครั้งที่หนึ่งอุบัติขึ้นในทวีปยุโรป อังกฤษเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตร แม้ทรงมีพระประสงค์จะเสด็จไปร่วมรบ แต่ไม่ได้รับสนองพระประสงค์นั้น เพราะแรกทีเดียวสยามเป็นประเทศเป็นกลาง ต่อมาเมื่อสงครามรุนแรงขึ้น พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้ทรงลาออกจากกองทัพอังกฤษ และเสด็จนิวัตพระนคร ในเวลาต่อมาทรงเล่าความในพระราชหฤทัยครั้งนั้น พระราชทานพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์พระราชนัดดาไว้ว่า เมื่อพวกเพื่อนนายทหารอังกฤษมาลาจะไปรบ และบอกท่านว่าเคราะห์ดีที่ไม่ต้องไปรบ ท่านละอายพระทัยจนไม่ทรงทราบว่าจะทำอย่างไร แม้จะมิได้ทรงเข้าร่วมรบ แต่ได้ทรงมีน้ำพระราชหฤทัยเป็นที่ประจักษ์ว่าทรงกล้าหาญสมเป็นชายชาติทหารโดยแท้